สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวเหลือทนถูกแฟนหนุ่มไฮโซดังเลี้ยงด้วยลำแข้งซ้ำยังนอกใจไปมีผู้หญิงคนอื่นเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคมเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ศูนย์ประสานงานเพจสายไหมต้องรอดเขตสายไหมกรุงเทพพริตตี้สาวชื่อเล่นชื่อหมวยอายุ ยี่สิบเก้า ปีเดินทางเข้าร้องทุกข์ขอความช่วยเหลือกับเพจสายไหมต้องรอดหลังถูกแฟนหนุ่มไฮโซชื่อดังหัวหน้าทีมกลุ่มรถซุปเปอร์คาร์ แอล เอ็ม เอฟ พี ทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บจากการสอบถามหมวยผู้เสียหายเผยว่าที่มาวันนี้เพราะอยากให้เพจสายไหมต้องรอดช่วยไม่อยากให้ฝ่ายชายเข้ามายุ่งวุ่นวายกับตนอีกเนื่องจากถูกขู่ทำร้ายอยู่ตลอดหลังจากที่ทะเลาะกันล่าสุดสาเหตุมาจากเรื่องทั่วไปส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องหึงหวงซึ่งฝ่ายชายไม่ชอบเวลาที่ตนออกไปเที่ยวกับเพื่อนและทุกครั้งก็มีปากเสียงกันฝ่ายชายก็มักจะทำร้ายร่างกายตนเองตลอดซึ่งเป็นระยะเวลานานกว่าสามปีและในตลอดระยะเวลาสามปีตนจับได้ว่าฝ่ายชายมีพฤติกรรมชอบนอกใจโดยมีผู้หญิงคนอื่นอีก ห้าถึงหก คนซึ่งฝ่ายชายอ้างว่าก็ตนเป็นคนแบบนี้ล่าสุดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งย่านเกษตรนวมินทร์ตนได้ไปงานเลี้ยงวันเกิดเพื่อนพร้อมกับโพสต์คลิปลงสตอรี่ทำให้ฝ่ายชายรู้และติดต่อมาทางไลน์ในลักษณะข่มขู่โดยจะตามมาทำร้ายร่างกายเธอถึงที่ร้านเธอจึงได้ย้ายร้านหนีต่อมาเวลาประมาณตีสามฝ่ายชายได้ตามมาหาตนจนเจอและได้ทำร้ายร่างกายทำให้เป็นแผลบอบช้ำไปทั่วทั้งตัวหลังเกิดเหตุการณ์ตนได้เข้าแจ้งความไว้ที่สภ.คูคตเบื้องต้นขณะนี้ฝ่ายชายรู้ตัวแล้วว่าฝ่ายหญิงต้องการดำเนินคดีให้ถึงที่สุดโดยฝ่ายชายได้พยายามติดต่อเพื่อขอไกล่เกลี่ยแต่ทางฝ่ายผู้เสียหายยืนยันว่าหากไกล่เกลี่ยแล้วเรื่องจบก็ไม่มีโอกาสที่จะกลับไปคบหากันอย่างแน่นอนขณะที่นายเอกภพเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดกล่าวว่าพฤติกรรมแบบนี้ถ้าผู้ชายได้ลงมือทำร้ายผู้หญิงแล้วก็จะไม่มีวันเลิกทำนับวันก็จะมีแต่ความแรงเพิ่มขึ้นถ้าพฤติกรรมฝ่ายชายเป็นแบบนี้แนะนำให้เลิกเถอะเดี๋ยวจะประสานกับผู้กำกับสภ.คูคตและผู้กำกับสภ.โคครามให้ดำเนินคดีทุกข้อกล่าวหาแล้วถ้าฝ่ายชายยังมีพฤติกรรมตามรังควานก็จะฝากบอกว่าคุณรู้แก่ใจว่าคุณทำอะไรอยู่รู้อยู่แก่ใจเรื่องทรัพย์สินที่ได้มาแนะนำให้เลิกยุ่งกับฝ่ายหญิงหลังจากนี้อาจจะมีเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบเส้นทางการเงินขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ